ฮัลโหล Hawaii สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Hawaii ก็จะพาเดินนะคะ ในชั้นที่ Hawaii อยู่เนี่ย Hawaii ก็เคยเรียกว่าโรงแรมผีสิง ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าทุกครั้งนะคะที่ Hawaii เดินเนี่ยนะ ตึกมันจะแนวโค้งๆใช่ไหม แล้วมันจะแบบมืดสลัว แล้วพรมเนี่ยมันก็จะเก่าๆนะท่านผู้ชม เราไปเดินหลอนๆด้วยกันก่อนนะคะ ว่าบรรยากาศของที่นี่เป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะท่านผู้ชม เราเดินไปด้วยกันเลยนะคะ บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูสิคะ พรม สีพรม ความสลัว Hawaii ถึงไม่ไปไหนกลางคืนท่านผู้ชม เพราะว่านี่กลางวันมันก็ขนาดนี้แล้ว แล้วเขาบอกว่า วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบเนี้ย มันจะสว่างท่านผู้ชม แล้วตึกเนี่ย มันเป็นแนวโค้งๆไปนะ Hawaii ไม่เคยเห็น housekeeping ไม่เคยเห็นใครเดินผ่าน ไม่เคยเห็นใครมาทำความสะอาด เก็บขยะเลยท่านผู้ชม แล้วมีวันหนึ่งมันร้อนมาก เราก็ต้องการที่จะมาเอาน้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่นี่ท่านผู้ชม น้ำแข็งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหิวน้ำ Hawaii ว่าเราอดทนไปตอนเช้าดีกว่า แต่ไม่เป็นไรวันนี้มาแล้วนะคะ เรามาเดินด้วยกัน ถึงจะเป็นระยะทางไม่ไกลท่านผู้ชม แต่มันก็คิดทุกที ขามาอย่างนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ขาเดินเข้าห้องสิ เสียวหลังตลอดเลยท่านผู้ชม แต่ถามว่า Hawaii เป็นยังไง ชอบความแบบผจญภัย ไม่ได้ชอบหลอนนะ นี่แหละ ผจญภัยอย่างแท้จริงท่านผู้ชม แต่ความจริงแล้วนะคะ Hawaii ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากท่านผู้ชม ทุกอย่างมันก็โอเคค่ะ มันก็มีแสงไฟบ้างนะคะ แต่ว่า Hawaii ก็แค่ทำสีให้มันดำๆไปเท่านั้นเอง แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันก็สลัวค่ะท่านผู้ชม Hawaii ก็ไม่อยากจะหลอกท่านผู้ชมนะคะว่ามันจะสลัวอะไรมากขนาดนั้น แต่ด้วยความที่มันไม่มีใครเดินไปเดินมานะคะ Hawaii ก็เดินอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม Hawaii ก็รอวันศุกร์นะคะ วันนี้คือวันศุกร์ Hawaii ก็อยากจะมาเช็คไฟว่าเป็นยังไง อ๋อ เขาเปิดไฟได้เยอะขึ้น เราก็แบบนะ เหมือนคนอยู่แถวเนี้ยท่านผู้ชม ร้านรวงอะไรก็เปิดค่ะ เพราะว่า Hawaii ก็สงสัยนะ บางร้านเนี่ยนะ เขาเขาเปิดตลอดแต่ไม่เคยเห็นเปิดเลย วันนี้สงสัยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ตรงเนี้ยเป็นที่จัดแสดงโชว์ท่านผู้ชม เขาก็จะมีรอบโชว์ของเขานะ คนที่ต่อแถวยาวมาก วันหนึ่งที่ Hawaii บอกจำได้ไหมคะ เยอะมาก แล้วแบบสาวใหญ่อะมาดูหนุ่มกล้ามโตนะ โอ้โห Hawaii คิดว่าแบบมันมีสีสันมากนะวันนั้นน่ะ แล้ว Hawaii เดินไป Hawaii เห็นหัวกะโหลกไง ไม่รู้หัวจริงหัวปลอมก็เลยหยุดสักพักหนึ่งเลยซูมเข้าไป ไม่เห็นท่านผู้ชม มันจ้าเกิน มันเป็นหัวกะโหลกอะ น่าจะเป็นหัวกะโหลกปลอมมากกว่า คือมืดก็อึมครึมไม่ไหวแล้วจะมีหัวกะโหลกใช่ไหมคะท่านผู้ชม แล้วตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ซื้อตั๋วเนาะ เช็คองเช็คอินอะไรไป แล้วก็นี่เป็นเคาน์เตอร์ของโรงแรมอีกเคาน์เตอร์หนึ่งซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ที่ไม่เคยมีใครมาทำการเลยท่านผู้ชม ก็บางที่บางช่วงบางตอนนะ Hawaii ก็แหมจริงๆนะ แล้ว Hawaii ก็ดูสิห้องน้ำโรงแรมสาธารณะเป็นยังไง มันก็หลอนกันนะท่านผู้ชมนะมันไม่มีใครอะเนาะ แต่ว่าคนเดินเยอะนะคะท่านผู้ชม แล้วตอนนี้วันศุกร์วันเสาร์คนยิ่งเยอะใหญ่เลยนะคะ ร้านนี้แหละค่ะที่ Hawaii สงสัยนะคะ เพราะว่าเขามีขนมปังทางซ้ายมือไง แล้ว Hawaii เห็นว่าเออทำไมเขามีขนมปัง เขาจะต้องเปิดทำการสิ เขาเปิดหนึ่งทุ่มถึงหกโมงเช้า แล้วก็วันจันทร์ถึงวันพุธ เปิดสามทุ่มถึงหกโมงเช้า หลับไปแล้วจะตอนนั้นน่ะ โอ้โห ร้านนี้ท่าทางจะอร่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามีขนมปังค้างคืนนะ Hawaii เห็นนะ เห็นขนมปังเขาซุกๆอยู่นะ น่าจะอร่อยค่ะแบบนั้น เรามาเดินกลับพร้อมกันท่านผู้ชม แล้วก็เดินกลับไปอย่างนี้ ความจริงแล้ว Hawaii ทำสีมันมืดนะคะท่านผู้ชมคะ มันก็ไม่ได้มืดอย่างนี้ Hawaii สงสารโรงแรมเขานะ Hawaii ก็อยากให้ผู้ชมนั้นมาบันเทิงกับ Hawaii เฉยๆค่ะ การที่ขึ้นลงคนเดียวประจำนะคะ เสียวหลังเป็นยังไงนะคะ ถึงว่าจะมีแสงสว่างนะท่านผู้ชมนะ แต่ตึกมันโค้งอะ กลัวทั้งหน้ากลัวทั้งหลังเลย ไม่เคยเจอใครเลย ไม่เคยเจอพนักงานทำความสะอาด ไม่เคยเจอพนักงานทำเก็บขยะ ถูพื้นดูดฝุ่นและไม่เคยท่านผู้ชม มันจะไม่หลอนได้ยังไง วันนี้ก็ Hawaii ก็มาหลอนๆก่อนนอนนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม คือคิดว่ามาสนุกมาผจญภัยด้วยกันนะ Hawaii ชอบผจญภัย Hawaii ไปแล้วรักษาสุขภาพรักษาสุขภาพจิตนะจ๊ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ